สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะครับสำหรับคลิปนี้ <coughs> ผมก็จะมาแนะนำเซตนะครับ สายแทง critical นะครับผมก็ไปดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกนะครับทะลวงลมนะครับ ความเสียหายจุดวิกฤตโฟกัสสูงสุดความเสียหายจากการแทงนะครับ แล้วก็สร้างโฟกัสนะครับ ชิ้นต่อไปโล่แห่งความยุติธรรมนะครับ ความเสียหาย critical โฟกัสสูงสุดโอกาสบล็อกแล้วก็ความเสียหายจากการแทงนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นปลอกมือแห่งสายลมนะครับ ก็ความเสียหายจากการแทงนะครับ ความเสียหายจากอาวุธนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นรองเท้ายักษ์แห่งเกียรติยศนะครับ ก็ไอเทมตกลงมา dodge นะครับ แล้วก็ สร้างโฟกัส ชิ้นต่อไปจะเป็นกางเกงแห่งรุ่งอรุณนะครับ เหรียญตกลงมาสร้างโฟกัส dodge แล้วก็โฟกัสสูงสุดนะครับ ชิ้นต่อไปจะเป็นเกราะอกยักษ์แห่งความพยาบาทนะครับ ก็จะเป็น HP นะครับโจมตีความเสียหาย critical นะครับ แล้วก็โฟกัสสูงสุดนะครับ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นจี้ลึกลับนะครับโหลดอุปกรณ์ 30 นะครับ แล้วก็จะเป็นความเสียหายจากอาวุธ แล้วก็จะเป็น dodge นะครับ ชิ้นต่อมานะครับแหวนแห่งความเกรี้ยวกราดที่ยิ่งใหญ่นะครับ ความเสียหายจากการแทงนะครับ แล้วก็ความเสียหายจากอาวุธ แล้วก็โอกาสติด critical นะครับ ชิ้นต่อมาแหวนไซเรนที่ยิ่งใหญ่นะครับ ความเสียหายจากการแทงนะครับ โอกาสติด critical นะครับ แล้วก็จะเป็นความเสียหายจากอาวุธนะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นผ้าคลุมยักษ์แห่งบูทันครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับ PVE และ PVP นะครับ ก็จะเป็นไปเน้นไปในทางสร้าง mana แล้วก็จะเป็นโฟกัสสูงสุดนะครับ เน้นถึกนะครับตัวนี้ ชิ้นต่อมานะครับจะเป็นผ้าคลุมนะครับของบูทันทองนะครับ ตัวนี้จะเหมาะไปในทางติด critical นะครับ แล้วก็จะเป็นในทางหลบหลีก dodge นะครับ แต่อาจจะบางนิดนึงนะ ตัวบาง